ทริปที่แล้วเนี่ยเจอพายุเข้า ทริปนี้ขอมาล้างตาหน่อย
What I got for you is hit and run love, hit and run love, hit and run love. Are you up for some hit and run love, hit and run love, hit and run love? All the things that you've been dreaming.
ติดทะเลแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นหินแบบเรียกว่าแบบ big rock นะ เป็นห้องที่ top ที่สุดของเซนซีที่นี่นะ มันมีชานที่ออกไปแล้วได้เห็น sea view แบบจริงๆหมูกระทะริมเลฮะ เป็นแบบบาร์ลับๆริมทะเล import ทองหล่อมาอยู่เกาะเต่าวันนี้ หน้า low season ของที่อื่นคือหน้า งู งูกัด สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับหกโมง ตรงเป๊ะเลยนะครับ นาฬิกาปลุกดัง แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะกลับไปหนึ่งที่ที่ครบหนึ่งปีพอดีที่จะกลับไปเกาะเต่าครับ ทริปนี้เนี่ยตั้งใจมากๆ เพราะว่ามีหลายอย่างที่คราวที่แล้วเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าปีที่แล้วนะเวลานี้เนี่ยไม่ได้ทำหนึ่งในนั้นคือการดำน้ำ scubadiving ถ้าใครจำกันได้นะเดี๋ยวย้อนไปดูได้ว่าไปแล้วเจอพายุไปแล้วดำน้ำไม่ได้ คนอื่นเนี่ยไปดำสวยเจอนู่นเจอนี่หมด ผมไม่เจอน้ำเป็นสีเขียวเลยนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่ล่าสุดนะครับดู real time เลยของอเล็กธีรเดชไปกับพี่อ้อมพิยดา และเมื่อวานเนี่ยสดๆร้อนๆเลย ผมก็ไปลงเสียงของ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า นะ ซึ่งจริงๆก็เป็นเสียงประจำของผมแล้วแหละ แต่ไม่ใช่เสียงตอนนี้นะ เพราะตอนนี้เสียงตอนตื่น เดี๋ยวจะจำเสียงกันไม่ได้ว่าเสียงที่อยู่ใน Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า เป็นยังไง <laughs> Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า เกี่ยวยังไง Flex ก็คือพี่อ้อมเนี่ยแกก็เป็น เอ็ม ดี เป็นผู้บริหารใหญ่อยู่ที่คลื่นนั้นและแกก็เป็นนักดำน้ำ และแกก็พาอเล็กธีรเดชเนี่ย ไปดำน้ำครั้งแรกในชีวิตที่เกาะเต่า และสิ่งที่เขาเจอคือแบบโอ้โห มันสวยงาม งดงามสุดๆ เราเลยบอกตัวเองว่าไปครับ ทริปด่วนๆครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นเกาะเต่าเจอกัน ขับรถมาทริปนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าออกจากกรุงเทพเนี่ยยังใสๆอยู่ พอออกนอกกรุงเทพมา โอ้โห มืดครึ้มฝนตกตลอดทาง ต้องไปลุ้นกันต่อนะว่าเกาะเต่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทริปนี้ ทริปที่แล้วเนี่ยเจอพายุเข้า ทริปนี้ขอมาล้างตาหน่อย ขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ตีไป ห้าร้อยกิโลพอดี ซึ่งพอมาถึงปีนี้นะครับ เราลองเช็คตารางการบินเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะ คือวันหนึ่งเนี่ยเขามีแค่ไฟล์เดียว ก็คือประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง มาถึงสนามบินชุมพรก็จะ แปดโมงครึ่ง แต่เรือรอบที่จะออกเนี่ยรอบบ่ายโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่สัมพันธ์กันนะ เอาจริงๆ ผมก็เลยคิดว่าถ้าใครจะมาเกาะเต่านะครับ ยังไงก็ตามขับรถมาเนี่ยน่าจะสะดวกสุดแล้ว แถมขากลับเนี่ยรอบเรือกับรอบบินเนี่ยก็ไม่ตรงกันอีกเช่นเคย แสดงว่าเราจะต้องมานอนค้างในตัวเมืองชุมพรก่อนหนึ่งคืน ถ้าเราจะนั่งไฟล์กลับ เอาง่ายๆว่าใครจะมาเกาะเต่าก็ขับรถมาเถอะ ผมว่าน่าจะชัวร์สุด แล้วก็สบายสุดละ และทริปนี้นะ มาถึงท่าเรือแล้วเนี่ย อากาศก็ยังดูดีเป็นใจ ไปเกาะเต่า และทริปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราเดินทางกับลมพระยา ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้ามรสุมที่ทุกคนมองแบบนั้น แต่เกาะเต่าไม่ใช่นะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแบบเต็มลำเลย ใครจะมาเนี่ยแนะนำให้จองตั๋วล่วงหน้านะครับกับลมพระยา และมีอีกทริคหนึ่งก็คือห้อง วี ไอ พี เนี่ยนะ บอกเลยว่าเจ๋งมาก คุณจ่ายเพิ่มแค่ สองร้อย บาทนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรือลำใหม่แบบนี้เนี่ยมีห้องให้นั่งทำงานกันแบบส่วนตัวแบบนี้ได้เลย และแล้วนะครับเราก็มาถึงเกาะเต่านะกับเรือลมพญา เหมือนทริปนี้นะจะมีโชคอีกแล้ว ฟ้าใสปิ๊ง เอ้ยและเกาะเต่านะครับ หน้า low season โอ้โหเฮ้ยคนเยอะมากอะเยอะสุดๆ โอ้โห คนเต็มเลยนะฮะ ใครจะเชื่อว่าหน้า low คนจะเยอะขนาดนี้ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ เกาะเต่าครั้งนี้ สามคืน สี่วันเต็มๆครับ และดูท้องฟ้าดิ ตั้งแต่ลงเกาะมาคือแบบบอกเลยว่าท้องฟ้าเป็นใจมาก และทริปนี้นะครับ เรามานอนกันที่ Sensi Paradise เกาะเต่า ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศคือตั้งแต่เข้ามานะ คือร่มรื่นสุดๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเพียบเลย และที่พักของเขานะครับ ก็จะเป็นบังกะโลแต่ละหลังแต่ละหลัง เดี๋ยวพาไปดูรอบๆโรงแรมกันดีกว่านะครับ ว่าโรงแรมที่ติดทะเล แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นหินแบบเรียกว่าแบบ big rock นะก้อนใหญ่ๆ สวยๆ เนี่ยเป็นยังไง รวมถึงห้องพักนะครับ ที่เราจะอยู่ สาม คืนนี้บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอน เซนซีพาราไดซ์เกาะเต่า ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยนะบอกเลยว่าแบบโอ้มันคือความร่มรื่นจริงๆอ่ะและที่นี่ก็คือจะแบ่งเป็นห้องพักนะครับ เรียกว่าเป็นบังกะโลก็ได้ แยกหลังใครหลังมันเลย ตามสไตล์แบบชาวเกาะจริงๆอ่ะคือได้มาพักผ่อนแน่ๆ และนี่คือห้องพักของเรานะครับ Romantic Sea View เป็นห้องที่ top ที่สุดของเซนซีที่นี่นะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบ โอ้โห บรรยากาศคือมันได้สุดๆ และตอนนี้คือดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับกำลังจะ sunset เดี๋ยวตามมาดูดีกว่า โอ้โห อย่างโซนนี้นะครับก็จะเป็นห้องพักที่เรียกว่าเป็น Romantic Sea View ทั้งหมดนะครับ แต่ห้องที่อยากชี้เป้านะเผื่อเพื่อนๆใครอยากจะตามมานี่ครับ โพยบอกมาว่าต้องนอนห้อง สามสิบหก เท่านั้น เพราะว่าห้องนี้มันจะยื่นออกไปนะครับ และวิวเนี่ยจะสวยที่สุด เพราะว่ามันมีชานที่ออกไปและได้เห็น sea view แบบจริงๆ โอ้โห ดูดิ เดินทางมานี่คือแบบเจอแค่นี้นี่คือแบบหายเหนื่อยเลยอะฟังเสียงแบบน้ำทะเลคือแบบกระทบกับหินกับทราย มีนกบินผ่าน โอ้โหทุกอย่างเหมือนแบบเซตไว้เลย <laughs> อ่ะไปดูในห้องกัน โอ้กระเป๋ามาอยู่ในนี้เรียบร้อย นี่นี่แล้วเขาก็จะมี คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นแบบบ้านไม้นะ สไตล์บังกะโลแบบไทยๆชาวเกาะ หรือว่าแบบเกาะเต่า original เลยที่นี่ มีมุ้งกางด้วยนะ คลาสสิกมากพามาดูห้องอาบน้ำที่แอบเซ็กซี่เล็กๆ เพราะว่าห้องอาบน้ำก็ยัง sea view นะ โอ้โห นี่แหละบรรยากาศ เกาะเต่าของแท้ และตกมื้อเย็นวันแรกนี้นะครับ มาถึงที่นี่บอกเลยครับว่าห้องอาหารที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ดีที่สุดบนเกาะนะครับ กับห้องอาหารนี้ Red Snapper กระพงแดง และอยากให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปจนถึงริมทะเล กับโต๊ะวันนี้ที่แบบจองไว้แบบสวยมากจริงๆ นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าแม่หาดนะครับ นี่ กับบรรยากาศ ว้าบ เครื่องดื่มพร้อม สวัสดีครับ นี่ และนี่คือของสดประจำวันนะครับ นี่ โอ้โห อลังการ นี่ยังจัดไม่หมดนะ นี่ อันนี้อินทรีนะครับ
ครับ อันนี้ ปลาสับนะฮะ
ปลาสาก ปลาสากปลาอินทรีนะครับ ของที่เกาะเต่าเองเลย ไปตกมาเองเลย เอาชาวบ้านตกมาแล้วมาส่ง โอ้โห สดจริงๆ สด สดจริงๆ สดจริงๆ ซึ่งเมนูเขาก็จะมีนะครับ ทั้งครัวร้อน มีแบบเผาแบบนี้ และดูบรรยากาศเนี่ยสุดๆจริงๆ นี่ และนอกจากซีฟู้ดสดๆแล้วนะครับ นี่ หมูกระทะริมเลฮะ นี่นะฮะ เจ้าของตัวจริงครับผม เซนซีพาราไดซ์
พี่ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูได้ไหมได้ปะขอร้องละ หน้าเมือกตั้งแต่เช้า
<laughs> โอ้ยนี่โอ้โห บรรยากาศคือได้สุดๆนะฮะ คุณแจนรุ่นที่เท่าไหร่แล้วฮะ
รุ่นที่สามแล้วค่ะพี่แดน
รุ่นที่สามแล้วนะ นี่ชาวเกาะเต่าแท้ๆนะฮะ
เกิด
แท้ๆเลยเหรอ
was born and raised here เลยค่ะ
บัตรประชาชนคือเกาะเต่าเลยเหรอ
เกาะเต่าเกาะเต่า
เฮ้ย
จริง
เจ๋งว่ะ <laughs> แล้วก็จะมีพี่ชายอีกคนหนึ่งคุณคิว
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราเจอกัน รวมถึงเขาเป็น dive master ด้วย
ต้อง
โอ้ย
ถ่ายรูปสวยมากนะคนเนี้ย
จริงเหรอโอ้สองพี่น้องนะครับ
เออ
อยู่ที่เซนซีพาราไดซ์
และทีเด็ดที่นี่นะครับที่ทุกคนต้องมาเนี่ยไม่ได้มีซีฟู้ดเด็ดอย่างเดียวแต่เขามีหมูกระทะครับใช่แล้วและโซนหมูกระทะจะโดนแยกออกมานะครับนั่งอยู่ริมทะเลอยู่ชานส่วนตัวแบบนี้เลย
สวัสดีตอนเช้า Good morning โอ้โห นี่ฮะตื่นมาบรรยากาศหน้าห้องนะครับ ของ ของแพ็คเตรียมเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ ลุยสิครับ อากาศแบบนี้ อากาศแบบนี้ ลมสงบสงบแบบนี้ พร้อมไปลุยกันครับกับ Scuba Diving ดำน้ำกันที่เกาะเต่า นี่ หกโมงเช้านะครับ บรรยากาศมันได้จริงๆนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเจออะไรกันบ้างกับ Scuba Diving เกาะเต่า ทริปนี้จะล้างแค้นสำเร็จหรือไม่นะครับ กับทะเลเกาะเต่า เอาให้สวยสุดๆไปเลย โอ้โห อันนี้คือเป็นโรงเรียนสอนเลยเหรอครับ
ครับใช่ครับโรงเรียน่สอนเลยฮะ
นี คิวนะครับผม คุณคิวเนี่ยคือพี่ชายของน้องแจนเมื่อวานนี้โอ้โหสองพี่น้องก็คือเซนซีพาราไดซ์คือมีโรงเรียนแบบนี้เลย
ใช่ฮะ <laughs> ใช่พี่
คือสามารถสอนในสระนี้ โอ้
สอนเฉพาะ Open Water แล้วก็พาไปลงทะเลฮะ
อ่า
อันนี้ผมไม่ตื่นเหมือนกันนะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะแนะนำด้วยนะครับนี่ครูดุ๋ยนะครับ โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไรฮะ
Enterprise ครับผม Enterprise Scuba Diving ครับ
ใครมาเกาะเต่ามาหาครูดุ๋ยได้นะครับ
เรียนเชิญฮะ เรียนเชิญครับผม
นอนเซนซีแล้วก็เรียนดำน้ำตรงนี้ทุกอย่างจบเลย
จบครบทุกอย่างครับผม
สมมุติคนดำไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่เคยดำน้ำมาก่อนเลยในชีวิตกี่วันจบครับ
เออสามวันครับสามวัน
จบคอร์สใช่ไหม
จบ จบคอร์สครับพี่ <laughs> มาเร็วเกินที่เช้าอยู่เนี่ย
<laughs> โอเค
Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to
นี่นะครับจะสังเกตนะครับทุกลำเนี่ยจะเป็นเรือสำหรับ diving หมดเลย แต่เรือที่เราลุยกันวันนี้นะครับ คือเรือ Black Turtle Dive นะครับ ก็จะเป็นเรือที่บอกว่าลำใหญ่ที่สุดบนเกาะเต่า
เอาละครับ แล้วเราก็ได้เวลาแล้วไปดำน้ำกัน ไปดูกันว่าเกาะเต่าทริปนี้ใต้น้ำจะเป็นยังไง
Another universe, universe, you. It's another universe, universe. Another universe, universe, you. Tonight I'll meet you there. It's another universe, universe, you.
และคืนนี้นะครับนี่ถ้ามาเกาะเต่าเนี่ยมาไม่ถึง เอ ซี เหมือนจะมาไม่ถึงและได้ข่าวนะครับว่าเขาทำโซนใหม่สำหรับดินเนอร์และเดี๋ยวต่อด้วย เอ ซี Bar ไปฮะไปเจอกัน
สวัสดีครับ
นี่ครับแล้วมาถึงเกาะเต่าครับโดโด้เจอกันอีกแล้วนะ
ครับผม
คราวที่แล้วเราไปตกปลาขึ้นมาแล้วก็มาทำกินกันเองตรงนี้นะครับ
อ่า
หนึ่งทับหนึ่ง
รอบนี้ อืม
ยังคงสวยงามเหมือนเดิมใหญ่ขึ้นด้วย
ครับทำด้านนอกเพิ่มขึ้นนะ
โอ้โหสุดยอดส่วนข้างล่างก็ เอ ซี Bar ต่อนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เติมท้องให้อิ่มก่อนแหมวันนี้มีปลาอะไรครับ
ปลาช่อนครับปลาช่อนทะเลใช่เดี๋ยวให้ตัวใหญ่หน่อยวันนี้
ช่อนทะเลเหรอ จริงเหรอ
ได้มาสดๆเลย
อ๋
เดี๋ยวซาชิมิกินกันเลย
อ นี่ฮะแล้วก็นี่ฮะคุณคิวนะครับเมื่อเช้าเราไป
สวัสดีครับ
ดำน้ำกันมาแล้วเรียบร้อยสรุปทุกคนบนเกาะเขาเป็นเพื่อนกันหมดนะครับผม <laughs> โอ้โหโลกกลมจริงๆนี่ฮะ โอ้รูปสวยๆนี่ต้องคนนี้เลยนะครับนี่
ได้เลยเสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวผมส่งให้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้โหอ่าระหว่างนี้อินเสิร์ตภาพขึ้นมาเลยฮะ
ๆเอา insert เลย
นี่กลับมาเจออีกแล้วครับคุณกี้ คุณกี้แห่งหนึ่งทับหนึ่ง <laughs> คุณกี้นะฮะ ทำทำได้ทุกอย่างนะครับทำส้มตำนี่มือหนึ่งของเกาะนะครับนี่โอ้โห สักพักหนึ่งก็จะเห็นเขานะครับ ไปทำนู่นทำนี่ต้มยำต้มยำสักพักหนึ่งลงไปชงค็อกเทลสักพักหนึ่งลงไปเต้น วันนี้สภาพยังดีอยู่นะ
อ่า
คืนนี้เป็นยังไง
คืนนี้ต้องแบบอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนละคนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวโทรบอก
<laughs>
คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวดึกๆเป็นอีกี้ <laughs> นี่นะ ที่นี่โอมากาเสะปลาไทยเจ้าของตกเอง เอามาทำเมนูเองใครมาเกาะเต่าเนี่ยก็ต้องมาโดนนะครับโอ้โหนี่ฮะ อย่าบอกนะตกมาเองด้วย
ใช่ครับตกมาเองเลยครับวันนี้
เฮ้ยเกินไป
ขออนุญาตวางนะครับขออนุญาตเสิร์ฟก่อนนะครับ
ครับผม นี่ฮะเขาคือโอมากาเสะปลาไทยนะครับที่นี่
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวปลาก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อช่อนทะเล อันนี้เป็นปลาหางเหลี่ยมอันนี้ของเนื้อปลาตาหลังครับ
นี่แล้วมานี่นะฮะนี่ครับร้านนี้คือ Chef's Table by มาม่านี่ฮะคือที่นี่ตัวจริงครับผม
สองรอบเต็มสองรอบเลยนะ สี่
และคุณต้องไม่เชื่อครับว่าเกาะเต่าวันนี้นะครับ มีค็อกเทลบาร์แบบนี้อยู่ เป็นแบบบาร์ลับๆริมทะเล ชื่อว่าวาบิ ทุกอย่างคือแบบ import ทองหล่อมาอยู่เกาะเต่าวันนี้
ซึ่งที่วาบินะครับเขาก็จะมีสองโซนหลักๆครับใครที่ชอบนั่งเย็นๆนั่งดูบาร์เทนเดอร์นั่งดูเครื่องดื่มหรือแม้แต่จะเลือกเครื่องดื่มเมนูเองเนี่ยก็แนะนำโซนด้านในนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยบอกเลยครับว่าชิลสุดๆครับเพราะว่าติดทะเลติดหาดทรายเลยและสามารถมองย้อนเข้ามาเห็นบาร์ที่อยู่ข้างในอย่างสวยงามได้อีกโอ้โหใครจะเชื่อว่าเกาะเต่าณวันนี้มีบาร์ที่สวยขนาดนี้ครับใครมาเนี่ยห้ามพลาดจริงๆครับวาบิ
Good morning อือหือ ตื่นมาตอนเช้านะครับ หกโมงเช้า โอ้โห ดูซะก่อน นี่คือบรรยากาศหน้าห้องเราตอนเช้านะครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักนะครับ แต่เขาบอกกันว่าถ้าเกาะเต่าฝนตกเนี่ย และลมไม่ได้แรงนะ ก็คือแบบเนี้ย น้ำจะใสปิ๊ง โอ้โห อ้าววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราออกสกูบาไดวิ่งกันแต่เช้าสุดเลย ไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า แต่คอนเซปต์ของเราครับ ลงน้ำเดี๋ยวก็ตื่นเอง โอ้โห อากาศเขาได้จริงๆอ่ะ คือเกาะเต่านะ คือกลายเป็นว่า หน้า low season ของที่อื่น คือหน้า งู งูกัด งู ใช่ แมวเขียว งู งูกัด อ่ะและนี่ครับในที่สุด เราก็เจอเขาจนได้ครับ คือเอาจริงเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเนี่ยไอเราก็เดินถ่ายไม่ได้มองพื้นเลยว่าเจอมีอะไรอยู่สักพักหนึ่งคงจะตั้งสติได้แหละจะกลับมาเอาเรื่องผมซะงั้น ดูดิ เอาจริงอะไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย ขอโทษแล้วกันนะที่ไปเหยียบอะ ทีเด็ดที่นี่นะฮะ ไม่ได้อยู่ที่ไก่อย่างเดียวอยู่ที่น้ำพริก
ใช่ค่ะเผ็ดแน่นอนเผ็ดมากเลย
อืม อันนี้คือมีขายด้วยเหรอ
ไม่มีขายทำกินกันเอง
อืม อ๋อไม่มีขายนะครับไม่มีขายนะครับใครมาก็ อาจจะแบบแอบกระซิบบอกขอคุณแจนขอคุณแจน น้ำพริกตาแดงที่ทำไว้โลนึง เด็ดมาก อืม ดีดี
I can see the fire that we made just to save us. When we try to make up for never letting go. Said the things we promised not to say, then we break up just to start all over, even though we know. I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant for us. Now you made it, but I already played this. Not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one. Oh, oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run.
และอย่างที่บอกครับว่ามาเกาะเต่าครั้งนี้นี่ประทับใจมากครับกับวาบิครับบาร์ที่เพิ่งเปิดใหม่จนต้องกลับมาอีกครั้งครับโอ้โหแล้ววันนี้เป็นไงฮะซีกันแล้วเข้าไปลุยเองครับกับเมนูค็อกเทลที่เขาบอกกันว่าทำยากที่สุดอ่ะมาเรียนกันสักหน่อยแล้วก็ลงมือกันเองลองดูสักตั้ง
โอ้โห สุดยอด ปิดท้ายก่อนกลับนะครับโอ้โหตื่นมาตาบวมเลย <laughs> เมื่อคืนไปทำอะไรกันมาอ่ะเอาเป็นว่านี่คือโซนนะครับก่อนกลับเราจะมาที่ทรายรีอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นหาดทรายที่ยาวสวยมากแล้วก็มีร้านเพียบเลยเจออยู่ร้านหนึ่งคือแบบสวยมากนะครับแล้วก็มีคนแนะนำมาว่าอาหารอร่อยเครื่องดื่มเพียบด้วยปิดท้ายกันที่ร้านนี้แล้วกันนะฮะ Whitening หาดทรายรี เอ้า ลากอุปกรณ์ ไป scuba diving เกาะเต่า นี่ฮะ <laughs> สวัสดีครับ คุณคิวนะครับ โอ้เป็นไงครับเมื่อคืน หลับสบาย
สภาพ